ท่านเดินทางมาทำบุญ ก็ปิดทองได้เลย
ครับขอขอกราบสวัสดีครับสำหรับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ
ทางวัดได้จัดให้มี จัดดอกไม้ธูปเทียนทองไว้
ครับสำหรับช่วงนี้เราก็อยู่กันในช่อง YouTube องค์ชายสเตชันนะครับอ่า
รองรับสาธุชนที่จะมาทำบุญตอนเช้า
ก็พากันมาอยู่ที่
และส่วนท่าน ใดที่จะมา
วัดหนองสองห้อง
ใช้เวลาตอนเย็น
บ้านแพ้วนะครับ วันนี้ก็พามาดู
เราจะมี บริการให้ทั้งวัน
ภาพยนตร์กลางแปลงอ่าวันนี้ที่วัดหนองสองห้อง
ก็ใครสะดวกตอนไหน
ก็มีด้วยกันสองจอ
ก็มาปิดทองเพื่อ
นะครับ
ปิดทองสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่าซึ่งขนานกัน
ในวิหาร
อ่าสำหรับจอแรกก็จะเป็นวันเพ็ญ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
วันเพ็ญเฮอริเทจนะครับ
กับตนเองและครอบครัว
ส่วนอีกจอหนึ่งก็จะเป็นของ
เป็นวันสำคัญ ของเราชาวไทย
แสงเพชรนะฮะแสงเพชรดำเนิน
และสิ่งที่สำคัญที่สุด
วันนี้ก็มีสองจอด้วยกัน นะครับ
คือ
สำหรับช่วงนี้ก็ทั้งสองจอก็กำลังติดตั้งอุปกรณ์อยู่นะครับฮะ
เรากรวดน้ำทำบุญเสร็จเรากรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลที่เราบุญกุศลที่เราได้ทำนั้น
เราก็จะพาชม บรรยากาศ ในช่วงติดตั้งอุปกรณ์
ให้กับบรรพบุรุษของเราที่ได้ล่วงลับจากไป
ให้กับ แฟนๆ เอฟ ซี
การแสดงความกตัญญูกตเวทิตา
ในช่อง YouTube ขององค์ชายสเตชันได้ชมกันนะครับ
ต่อญาติของเราที่ได้ล่วงลับจากไป
สำหรับนี้ก็คือขุมพลังของวันเพ็ญ
เป็นกุศล ที่เราพึงกระทำทางวัดได้จัดได้
เฮอริเทจนะครับ วันนี้
จัดทำบุญสามวัน
คือของขุมพลังของวันเพ็ญ
คือวันที่สิบสาม สิบสี่
เฮอริเทจ
สิบห้า
วันนี้
ส่วนในวันที่สิบห้านั้น ทางวัดได้จัดสถานที่
วันนี้ก็มาด้วยกันชุดยี่สิบสี่ดอกนะฮะยี่สิบสี่ดอก
รองรับ สาธุชนที่จะนำอัฐิ
ฮอนหนึ่งโหลนะครับแล้วก็แหลมด้วยกันสามกล่องวันนี้
ของบรรพบุรุษ มาร่วมบังสุกุล
ส่วนลำโพงเบสก็เป็นของสแตนดาร์ดนะฮะ
ที่ท่านใดต้องการจะนำอัฐิมาบังสุกุล
สแตนดาร์ด เนี่ย
ที่วัดทางวัดได้จัดสถานที่ ไว้ให้ท่านเพื่ออำนวยความสะดวก
อันนี้ก็เป็น
หรือท่านใดมีความประสงค์ที่จะทำที่บ้าน
ทีมงานวันวันเพ็ญภาพยนตร์ ระบบเสียงเฮอริเทจนะครับ
นิมนต์พระไป ก็ได้เหมือนกัน
อ่า
เมื่อทำบุญเสร็จ เราก็จะทอดพระป่าสามัคคีเลย
แล้วก็อย่าลืมกันนะวันที่สิบหกนะครับวันที่สิบหกเมษายนที่
ปกติทุกปีที่เราทำกันมาจะทอดตอนบ่าย
วัดรางปลาหมอนะครับ
แต่ปีนี้
ซึ่ง
ก็ขอเจริญพร
วันเพ็ญก็หันชนกับสออินเตอร์
แจ้งให้สาธุชนได้ทราบว่า
นะในชุดสามสิบสองดอก
เราจะทอดตอนเช้าเมื่อเราทำบุญเสร็จ
นะก็อย่าลืมกัน นะฮะขอเชิญชวนนะครับ เอฟซีแล้วก็แฟนๆภาพยนตร์หนังกลางแปลงทุกๆท่านเลย
เราจะทอดเลยเพราะว่า ท่านที่มาทำบุญจะได้ร่วมอนุโมทนา
นะ ไปช่วยร่วมเชียร์ร่วมใจกัน นะฮะ
พระป่า
ใน
แล้วก็กรวดน้ำให้บรรพบุรุษ
ที่วัดรางปลาหมอนะวันที่สิบหกนะครับ ซึ่งเป็น
และในช่วงบ่าย
งานสงกรานต์นะครับ
เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์
ก็วันเพ็ญ
น
วันเพ็ญเฮอริเทจหันชนกับสออินเตอร์
เราจะทำการ สรงน้ำพระ
นะครับ
และรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ
ก็ ไปดูกันไปเชียร์ไปให้
เป็นประเพณีที่เราได้ปฏิบัติ
กำลังใจกัน นะครับ
กันกันสืบต่อสืบมา ฉะนั้นจึงแจ้งขอแจ้งให้สาธุชนทั้งหลายได้ทราบว่า
อันนี้ก็มาดูส่วนในจอของ
ในเทศกาลสงกรานต์ทางวัดได้จัดทำบุญสิบสามสิบสี่สิบห้า
อ่า แสงเพชรดำเนินนะครับ แสงเพชรดำเนิน
วันที่สิบห้า
วันนี้ก็
เราจะทอดพระป่า
ลงกันกัน
สามัคคี ท่านใดที่จองไว้ และได้มอบปัจจัยทางวัดแล้วก็ท่านมาทำบุญ
สิบสองลูกยี่สิบสี่ลูกเหมือนกันครับวันนี้
ก็ร่วมกันถวายพระป่าเลยแล้วก็กรวดน้ำและในช่วงบ่ายบ่ายโมงเราก็สรงน้ำพระ
ก็ส่วนฮอนก็จะเป็นของ Nexon นะครับ Nexon อ่า Nexon
แล้วก็รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ
ตัวนี้เขาว่าแรงถึงใจอ่า อ่า
การบำเพ็ญสิ่งที่เป็นคุณงามความดีหรือเรียกว่ากุศล
แสงเพชรก็ลงกันเป็นตู้อ่า
เมื่อเราทำแล้วตั้งใจทำแล้ว
ผีกระแทกหลังนะครับอ่านี่ผีกระแทกหลัง
เรากรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับจากไป เมื่อบรรพบุรุษของเรา ได้รับ ส่วนกุศลที่เราอุทิศให้กรวดน้ำไปให้
ก็ที่วัดหนองสองห้องครับสำหรับวันนี้
เมื่อท่านอยู่เป็นสุข
อ่าเป็นงานเทศกาลสงกรานต์นะ
จะได้สุข เมื่อท่านมีทุกข์ก็จะพ้นจากทุกข์อันนี้เป็นสิ่งที่เราพึงกระทำ
ของวัดหนองสองห้อง อ่า วันนี้เราก็มาดูขุมพลังของ
การแสดงความกตัญญู
อ่าแสงเพชร
กตเวทิตา
ดำเนินกัน
ต่อบรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้ว
นะ
และก็ขออนุโมทนา สาธุชนทั้งหลายที่มีจิตศรัทธา
อ่า
บริจาคทรัพย์
แสงเพชรดำเนินก็ใช้กับเวอร์เทสนะครับขุมพลังของเวอร์เทสนะฮะซึ่งตัวนี้ก็เป็น
ร่วม ทอดพระป่า สามัคคี
ห้าพัน วัตต์นะครับสำหรับตัวนี้
ทุกวันพระ
อ่าตัวนี้ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับ
ที่ทางคณะกรรมการได้ตั้งคุ้มพระป่าไว้ก็ดี
อ่าอันนี้คือชุดเครื่องปรุง นะครับ
หรือท่านที่แสดง เจตนา ร่วมทอดพระป่าสามัคคีกองละห้าร้อยบ้าง
อ่า ก็อันนี้ก็จะเป็นชุดยี่สิบสี่ดอกเหมือนกันนะครับแหลมสี่กล่อง
หรือว่ามากกว่านั้นบ้าง ก็ขออนุโมทนาในส่วนกุศล
ส่วนฮอนก็จะเป็นของ Nexon นะครับ
ที่ท่าน มีจิตนึกที่จะช่วย
อ่าแสงเพชร
กันทนุบำรุง
อ่าแล้วส่วนนี้ก็เป็น
วัดของเรา ก็ขอให้บุญกุศลอันนี้
อ่าเครื่องปั่น นะครับสำหรับ
จงอำนวย
สร้างกระแส
อวยพรให้ท่านและครอบครัว
ครับ
จงประสบแต่ความสุขความเจริญ
ก็อีกสักครู่นึงนะฮะคงจะได้ฟังเสียงกันนะครับทั้งสองจอ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน
ฮะทั้งสองจอ
นึกคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา
ฮะ
และขอบุญบารมีของ
ส่วนเครื่องปั่นวันนี้ก็เป็นของแสงรุ่งโรจน์ power ครับ
หลวงพ่อพุทธศิลา
แสงรุ่งโรจน์ power นะครับซึ่งมาสร้างกระแส
บารมีพ่อฤาษีจำลอง
ให้พร้อมๆกันทั้งสองจอ
บารมีหลวงปู่สาย
นะครับ
อดีตเจ้าวาดวัดหนองสองห้องที่เราเคารพบูชา
ฮะ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ณวิหารนั้น จงช่วยสนับสนุนให้ท่านและครอบครัว จงมีความสุขความเจริญ ตลอดกาลและนานเทอญขออนุโมทนา
แต่คิดว่าราวๆสักประมาณสิบห้าโมงนะครับประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาก็อาจจะได้ฟังเสียงกัน นะครับ ก็ช่วงนี้ก็อยู่ในการติดตั้งอุปกรณ์ อ่า เกือบสมบูรณ์แล้วครับประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะฮะฝากช่อง YouTube ขององค์ชายสเตชันไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามให้กำลังใจกันนะครับองค์ชายสเตชันก็ จะหาคลิป ดีๆนะฮะไม่ว่า จะเป็นกลางแปลงสถานที่ใดนะฮะทุกๆบริษัททุกๆหน่วยบริการนะฮะ องค์ชายสเตชันก็จะติดตามนะฮะถ่ายคลิปมาให้กับแฟนๆ เอฟ ซี ได้ชมกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับนะอย่าลืมนะกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะครับสวัสดีครับ